วันนี้เนี่ยนะคะกบก็จะพาคุณผู้ชมไปแอวเหนือกันอีกรอบหนึ่งแล้วล่ะค่ะ มาถึงแพร่ทั้งทีนะคะ ก็จะต้องพาคุณผู้ชมไปสักการะพระธาตุช่อแฮ เป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแพร่นะคะ พระธาตุช่อแฮนี้ถือว่าเป็นวัดที่ประดิษฐานองค์พระธาตุช่อแฮ ซึ่งเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแพร่เลยล่ะค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นที่เคารพนับถือกันเลยนะคะ แต่ที่นี่เนี่ยจริง ๆ แล้วเขาบอกว่าคนปีเสือมาไหว้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะคะ แต่จะปีอะไรเรามาไหว้พระก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ พระธาตุช่อแฮนี้นะคะ ก็เป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจเลยนะคะ เขาบอกว่าที่นี่ที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือที่บรรจุเส้นพระเกศาของพระพุทธเจ้า มีประวัติความเป็นมาว่าสร้างในสมัยสุโขทัยนะคะ เป็นพระธาตุรูปทรงแปดเหลี่ยม ย่อมุมไม้ 12 สูงประมาณ 33 เมตร ศิลปะแบบเชียงแสนด้วยนะคะ บุด้วยทองคำดอกบวบ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีขานอย่างที่กบบอกละค่ะ มาเที่ยวจังหวัดแพร่ทั้งทีนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการไปทำบุญไหว้พระนะคะ